กองห่างอ่ะ
สอบถามนะครับ แม่ค้าลอตเตอรี่ เพิ่นถือเรียกมาดู
โอ้ยยัง
ในงวดบางหันก็ถือมาครับ
จ้า
งวดบางหันน่ะ
เราได้ก็เลยก็แล้วเนี่ย
โอ้อันนี้แม่ค้าเพิ่นขายลอตเตอรี่อยู่
แม่ค้า
วัดหงส์นี่
แผงประจำวัดหงส์บ้านศรีสะแลด เพิ่นถือตลอดในงวดนี้นะครับในงวดที่ผ่านมามันก็ถือ
บ่เห็นหน้าแม่ค้าว่ะ
ในงวดนี้ได้ยินเมื่อกี้ไปบอกว่ามีคนไผมาบอกในความฝัน
คนอยู่บ้าน
คนอยู่บ้าน
เพิ่นถือ
เพิ่นถือ
คนอยู่บ้านเพิ่นถืองวดนี้เพิ่นว่าเพิ่นได้619
มองแห้งนะครับ
แม่ค้าถือน้ำเพิ่น
ได้ตัวใดก็619
ของงวดนี้ไหม
6
หานมมันเลย
619บ่ครับ
โอ้ย
เออนั่นละ
นมเปียเออเดี๋ยวนะ
619
เราทำตาเฮ็ดเอาซื่อๆดอกแต่เราก็ไปตัดออกไปแล้วว้า
ฮะ แม่นบ่ครับ
เอาบอกได้ไหมล่ะ
9แม่ค้าก็เปิดหน้าจังหาคนได้ติดตาม พี่น้องเพิ่นมาเห็นเพิ่นก็จะได้สนับสนุนซื้อ สลาก
ถือเพิ่นก็
ซื้อลอตเตอรี่นำเด้ซื้อลอตเตอรี่นำเด้ ในงวดนี้
โอ้ยอยากอาย
แผง
โอ้ยอยากอายหยัง
คุณแผงเพิ่นน่ะ อันนี้เป็นเพิ่นเป็นเจ้าของแผงเองนะครับนี่คุณแผงเพิ่นใหญ่ๆนะครับแผงเพิ่นใหญ่ๆนะครับ
เอา เอาตามนั้นนะครับ
รวยรวยลอตเตอรี่นะครับแม่ค้าลอตเตอรี่ นะครับเพิ่น
อันนี้เป็นตัวเลขที่
19แม่ค้าไปเบิด
ฮะ ใส่เบิ่งเอาไว้อีหลีบ่
โอ้ย
ฮะ
เนาะ
เอาไว้อีหลีเตะ
เอาไว้อยู่บ้านอีก20ใบ
บาดอีหลีอ่ะพี่น้อง ใส่
19 91
ฮะ6ไหน โอ้เอาไว้อีหลีครับพี่น้องเนี่ย
เอาไว้ดีนี่
91 91 91 91 91 91 19 19ใส่ว่า19
นี่19
นี่เก่า
19 19 19ใส่691ก็บ่มี
มันมาหาบ่ได้มันมี
บ่ทันได้เด้
491มันหาบ่ได้
มีได้แต่691
991
691
691
691นะครับ
เนาะ
อันเพิ่นฝันมาจังไดครับ เพิ่นค่อยมาบอก
เฒ่ามาบอก
ฮะ เป็นผู้เฒ่ามาบอกบ่
จ้าเพิ่นนอนอยู่เพิ่น ผู้เฒ่ามาบอก
ในงวดที่แล้วเพิ่นบอกตัวใดครับ
คือเสีย40บาท
ในงวดที่แล้วเพิ่นบอกตัวใด
เพิ่นก็มาบอกคือกัน
งวดที่แล้ว
เพิ่นก็ฝันว่าเขามาบอกว่าเลขออก023
023งวดที่แล้ว
แม่น
ในความฝันของผู้เฒ่านะ
แม่นแล้วก็เพิ่นก็มาฝันอีกว่าผู้เฒ่าเอาเงินให้เพิ่นอีก500
โอ้ทั้งล่างทั้งบนตัวเนี่ย
แม่น
ทั้งล่างทั้งบนเลย งวดที่แล้วเพิ่นได้ผู้เฒ่าฝันได้023
ผู้เฒ่ามาบอกฝันว่าผู้เฒ่ามาบอกคนหนุ่มนี่ล่ะฝัน แต่ว่าเพิ่นว่าผู้เฒ่ามาบอกเพิ่น
อ๋อ
วันนี้กับผู้เฒ่าผู้ชายมาบอกอีก
แม่ค้าบอกฝันเองนี่
บัว
เป็นผู้เฒ่าฝัน
คนอยู่บ้านนี่ล่ะเพิ่นฝัน
ครับ
งวดนี้เพิ่นก็ฝันอีกว่าผู้เฒ่ามาบอกเพิ่น619
หกเป็นผู้เฒ่ามาบอกในความฝันเพิ่น
แม่น
619
แม่นนอนเว้นอยู่วางบ่าย 2นี่ล่ะเพิ่นก็สะเดือดว่าแต่เว้าแล้วเพิ่นก็สะเดือดลุกเลยแต่ว่าผู้นี้เราฝันแม่นอยู่หลายแต่เราสิบ่ค่อยบอกคนน่ะนะ
แต่ผู้เฒ่าเฒ่าซ้ำใดนี่ครับ
โอ้เฒ่าแล้วเฒ่าสมัยโบราณพุ่นเนาะเราว่า
ผู้เฒ่าเนี่ย
แม่น
อายุเราหลายปานใดพอฮู้บ่
บ่ฮู้ บ่ฮู้นำเพิ่นเพราะว่าบ่ได้ถามเพิ่นบ่ได้ถามตอบ
ถึง 80ขึ้นแล้วบ่
บ่ฮู้คือกันบ่ได้ถามเพิ่น
แต่ว่าเป็นผู้เฒ่าโบราณผู้เฒ่ารุ่นเก่าเลยแม่นบ่
แม่น
ที่เพิ่นฝันเนี่ย
แม่น
ที่เพิ่นฝันมาได้จากงวดแล้วที่เพิ่นบอกแม่ค้านะครับ
4 งวด
4งวด
แม่น
ถูกสักงวดแล้วบ่
นี่แหละงวดที่หา
อันทำถึงว่าอีหลีถึงว่าตั้งแต่งวด272หันมาเลย
ป๊อดหลายงวดแล้วตัวนี้
ทำบ่ได้ทำบ่ซื้อใต้ดินก็ถือล็อตเตอรี่
งวดนี้เพิ่นบอกตัวเดียวแล้วบ่
619
619
แม่น
619
ฝันหลังเขาว่าฝันขี่หรือว่าฝันทับกันเนี่ย หวยออกแล้วฝันทับกันปุ๊บเนี่ยเพราะว่ามันแม่น
ครับ
แล้วก็
ฝันซ้ำนี่บ่
เยอะ แม่นแล้วก็มันออกแล้วจังซี่นะมาฝันเลยแล้วก็ฝันมาอีก 2-3 มื้อฝันก็เพราะว่ามันแม่น
ครับ วันนี้ก็ได้แล้วเนาะ619แม่ค้าไปจากใบแล้ว
โอ้ยบ่แม่น40แล้วติ
19เนี่ย
แม่น
1991เอาไว้40ใบแล้ว
แม่น
บ่คิดสิขายบ่ครับ เพื่อเอาไว้คนเดียว
<laughs> ไปซื้อเพิ่นมาคือกัน
ฮะ
ไปซื้อเพิ่นมาคือกัน
ซื้อมาคือกัน แม่ค้าเพิ่นเอาไปแล้วครับ40ใบเพิ่นนะ1991ก็ลองลุ้นเบิ่งเนาะ ก็เข้ามา4งวด5งวดแล้วมันบ่ครับ
แม่น
ครับก็ลองเบิ่งนะครับเป็นผู้เฒ่าฝัน แต่ว่าเพิ่นฝันเป็นแบบใดก็บ่ฮู้แต่ว่าเพิ่นมาบอก619
แต่ว่า โอ้ยบ่อยากบอกดอกย้านดังย้านเขาบ่รับ
หืมบอกแหน่
ปีหน้า
หืม
ปีหน้าทุกเมษา
อืม
16 เมษา
อืม
งวดสงกรานต์เนี่ย
ครับ
เขาสิแห่หลวงปู่ผล
อืม
อยู่ทางบ้านสางแซงเนี่ยทางพยัคฆ์เนี่ย
โอ้บ้านสางแซงทางพยัคฆ์นี่บ่ครับ
แม่น แม่น
แม่นนะบ่
แม่น
ทุกเดือนเมษา
ทุกเดือนเมษาเขาสิให้มาเลยสี่สามงวดสี่งวดเขาสิให้ต่อกันเป็นจั่งซี้เลยทำบ่ออกทำออกงวด16 เมษา นี่คือได้สามตัวตรงๆเลยทำงวดเมษาบ่ออกก็สิ ทยอยออกให้จั่งซี้นะ หลังเมษาก็สิเคลื่อน
ช่วงเมษาขึ้นไปบ่ครับ
แม่นค่ะ
ช่วงเมษาขึ้นไป
ช่วงสงกรานต์งวดสงกรานต์เพราะว่าเพิ่นสิแห่งวดสงกรานต์
ช่วงสงกรานต์ อืม
เพราะว่าเจ้าเมืองทางบ้านเขาสิบ่รับเลยเด้
ครับ
หวยของอันหลวงปู่ผลเนี่ยเขาสิอั้นเลยเขาบ่รับ เขาจะอั้นไว้เลย เขาบ่รับเลย เพราะว่า
แต่ว่างวดนี้ก็น่าคืออยู่
เจ้ามือเจ๊งหลายแล้ว
เด้ น่าคืออยู่ไอ้ 691 เดี๋ยว 169 เนี่ยบ่เอาไว้เด้ ตัวกลับอ่ะ แต่เอามาโชว์อีกนะ โชว์นะ โชว์ถ่ายรูปเนี่ย
เขายังอีก
อันลอตเตอรี่แหม
โอ้ย ถืกรางวัลอยู่บ้านอีก
อยู่บ้านอีก
เออ เสี่ยงไว้แล้ว
โอ้ แม่ค้าเสี่ยงมาแล้วครับ 30 40 ใบ เอาคนเดียวเบิด
ของเจ้าของขายเบิดแล้ว
ได้พอ 10 นาทีก็น้องมาให้นะ
อ่ะ นะครับผม เลขความฝัน 619 นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปแม่ค้าเพิ่นไปจุดขอไว้นะครับ กับเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ ว่าจะได้เป็นตัวใดกันนะครับผม เดี๋ยวไปติดตามกันนะครับ นี่ครับ แม่ค้าเราจุดไว้นะครับ เด้อนะครับ จุดศาลเจ้าแม่ตะเคียนทอง เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับว่าเลขธูปที่เป็นตัวใดนะครับ จะได้ตรงกับเลขความฝันของผู้เฒ่าว่านะครับ ผู้เฒ่าเพิ่นฝันว่าได้ 619 นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปกันนะครับ แม่ค้าเพิ่นจุดไว้นะครับ จุดเสี่ยงทายไว้นะครับผม อ่ะ นะครับผม นี่คือเป็นศาลเจ้าแม่ตะเคียนทอง เจ้าแม่ประดู่แดงนะครับ แม่นมนวลจันทร์นะครับ เพิ่นก็มาขอโชคขอหมานกันนะครับ จุดธูปเสี่ยงทายไว้หลายนะครับผม นี่ครับ นี่คือธูปนะครับ แม่ค้าลอตเตอรี่เพิ่นจุดนะครับ เสี่ยงทายไว้นะครับ ได้ นี่นะครับผม ได้ 1 เอ้ย 4 ตัวกลางนี่บ่ค่อยชัดเจนนะครับ อาจจะเป็นหนึ่งเนาะนี่เนาะ 416 นะครับผม 416 เป็น 416 เด้อครับพี่น้อง เป็น 416 นะครับ 416 ครับ 416 เด้อครับ แม่ค้าเพิ่นจุดนะครับ ธูปเสี่ยงทายไว้กับเจ้าแม่นะครับ ตะเคียนทองครับ อยู่หน้าโบสถ์วัดหงส์บ้านศรีสะแลดนะครับ ได้ 416 ครับ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะครับผม 6 กับ 9 ตัวเดียวกันครับผม 6 กับ 9 ตัวเดียวกันเด้อนะครับ พี่น้องนะครับ นี่ครับ เพิ่นจุดธูปเสี่ยงทายไว้นะครับ ได้ 416 ครับ ก็ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันก็จับไปตรงครับ ตัวเลขของผู้เฒ่านะครับ ไปบอกแม่ค้านะครับ ขายลอตเตอรี่ 619 นะครับผม 619 เอานะครับ เป็นเลขความฝันของผู้เฒ่านะครับ เพิ่นบอกได้ 619 เลขธูปนะครับ จุดธูปเสี่ยงทายได้ 416 นะครับ นะครับผมเดินนะครับ อันนะครับผม ตัวเลขนะครับ ของแม่ค้าขายลอตเตอรี่นะครับเนาะ นะครับ ผู้เฒ่ามาบอกเพิ่นว่า 619 นะครับ 619 นะครับ แยกออกเป็นนะครับ มี 61 19 69 นะครับ ส่วนเลขธูปนะครับเนาะ เลขธูปนะครับ จุดได้ 416 นะครับผม 416 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะครับผม นี่เด้อนะครับ พี่น้องครับ เป็นเลขความฝันนะครับ ของผู้เฒ่าที่มาบอกแม่ค้าขายลอตเตอรี่นะครับเนาะ เพิ่นก็บอกมาถูกครับ หลายงวดแล้วนะครับผมครับ หลายงวดเด้อนะครับพี่น้องที่เพิ่นมา บอกโชคนะครับกับแม่ค้าขายลอตเตอรี่นะครับงวดที่แล้วเพิ่นก็บอก023กับ50นะครับ ในงวดนี้เพิ่นบอก619นะครับผม นะครับผมก็ลองเอาไปดูเมืองนะครับ กับแม่ค้าขายลอตเตอรี่นะครับผมนะครับผมแผงเพิ่นอยู่นะครับวัดหงส์บ้านศรีแสลดเด้อนะครับพี่น้อง นะครับ เป็นเลขนะครับผู้เฒ่ามาบอกแม่ค้าขายลอตเตอรี่นะครับ619นะครับแม่ค้าเพิ่งเอาไว้แล้วครับ40ใบ นะครับ40ใบนะครับ ครับผมสุดท้ายก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับผม นะครับกับแม่ค้าขายลอตเตอรี่นะครับ619กับเลขธูป416นะครับผมขอให้ท่านโชคดีนะครับ
โอ้เดี๋ยวเขียน
จับได้ซ้ำนี่เนาะ
เขียนวันที่กันไหม
ฮะ วันที่1 กันยายน
โทรมาอีกแล้ว
64นะครับ เอาซ้ำนี่แล้วเนาะวันแยกไหล
1 กย 64 สามตัวจับเอาเองเด้อพี่น้อง
เห็นบ่
ก็ได้จับให้แม่น